สวัสดีค่ะ ป้านวลหามาเล่าคลิปนี้นะคะ มาทักทายกันก่อนนอนค่ะ ป้านวลก็มีเรื่องจะมาเล่า คือได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมานะคะ เล่มนี้ค่ะ มีชื่อหนังสือว่าอ่านใจจากภาษากายบายโซดามะนาวค่ะ ป้านวลก็หยิบออกมาเรื่องนึงค่ะ เพื่อที่จะมาเล่าให้ฟังกันเกี่ยวกับ นิสัยของแต่ละเดือนเกิดค่ะ มาดูกันว่าแต่ละท่านที่เกิดในแต่ละเดือนนั้น มีนิสัยอะไรที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดบ้าง ลองมาเช็คกันดูนะคะว่าตรงกับตัวเองและคนรอบข้างหรือเปล่า พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้านวลก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเดือนเกิดบอกนิสัยนะคะ นอกจากคนเราจะดูนิสัยได้จากวันเกิดแล้ว เดือนเกิดที่ต่างกันก็ยังสามารถบ่งชี้ให้เห็นนิสัยที่ต่างกันของคนเราได้อีกด้วยค่ะ และการดูนิสัยที่ดูจากเดือนเกิดเนี่ยนะคะ เขาว่ากันว่าเป็นนิสัยที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่านิสัยเหล่านี้ติดตัวมาตั้งแต่ตอนไหนจริงๆแล้ว ในหนังสือที่ป้านวลอ่านเนี่ยเขาบอกว่ามันคือนิสัยที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ทั้งหมดที่ป้านวลทำมาให้ก็มีทั้ง 12 เดือนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เดือนมกราคมค่ะ คนที่เกิดเดือนมกราคมเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบสันโดษค่ะ ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นนัก และไม่ชอบพบปะผู้คน ในนี้ป้านวลไม่ได้พูดเองนะคะ เขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนมกราคมเนี่ยค่ะ ชอบการนินทาและการจับผิดคนรอบข้าง เพื่อหาข้อด้อยของคนอื่นอยู่เสมอ ส่วนข้อดีของคนเกิดเดือนนี้ก็มีนะคะ ก็คือเป็นคนที่ขยันทำงาน แล้วก็ถ้ามีความรักแล้วก็มักจะไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางค่ะ หรือแม้ว่าจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่ก็จะไม่เปิดเผยนะคะ มาต่อกันที่คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นคนที่มีความเพ้อฝันสูง แล้วก็มักจะมีความสุขอยู่ในโลกของความฝัน เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในความรักของตัวเองสักเท่าไหร่ คนที่เกิดเดือนนี้ โดยทั่วไปแล้วมักจะเป็นคนขี้อาย เสียใจง่าย เป็นคนโกรธง่ายแต่หายเร็ว แต่ว่าก็เป็นคนที่มีอารมณ์ปรวนแปรง่ายด้วยค่ะ กับเรื่องความรักแล้ว จัดว่าเป็นคนโรแมนติก แล้วก็มีความขี้หึงมากพอๆกับความโรแมนติกเลยค่ะ ท่านที่เกิดเดือนมีนาคม คนที่เกิดในเดือนมีนาคม เป็นคนที่ลึกลับ มองจากภาพภายนอกกับความรู้สึกในใจแล้วต่างกันคนละขั้วเลยค่ะ คนที่เกิดในเดือนนี้รักการเดินทางและไม่ชอบการอยู่กับที่ มักจะมีพรสวรรค์ด้านงานวงการบันเทิงนะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เวลามีความรักก็รักใครมักจะรักจริงค่ะ แต่เวลาที่แค้นใครก็แค้นจริงด้วยเช่นกันค่ะ นับว่าคนที่เกิดเดือนมีนาคมนี้เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะยอมยกโทษให้ใครง่าย นิสัยของคนที่เกิดในเดือนเมษายนค่ะ คนที่เกิดเดือนเมษายนเป็นคนที่ใจร้อน ใจร้อนไม่พอนะคะ ใจแข็งอีกต่างหาก แล้วก็ยังก้าวร้าวในบางเวลาด้วยค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบหยุดอยู่นิ่งๆ และก็เป็นคนที่มีความฝันไกลเกินตัวเสมอ แต่ก็มีแรงพยายามที่จะก้าวไปให้ถึงฝันนั้น คนเกิดเดือนนี้เป็นคนที่มีวาทะในการพูดจา ทำให้ผู้คนเชื่อถือได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม และเป็นที่รักของผู้พบเห็นด้วยค่ะ ผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคม เป็นคนดื้อรั้น มีจุดยืนเป็นของตัวเอง และมีอิทธิพลกับคนรอบๆตัว ข้อดีของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมก็คือ มีความสามารถหลากหลาย หาเงินเก่ง แต่ว่าก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนที่อยู่ใกล้ และมีความคิดที่เฉียบแหลม แต่เป็นคนไม่เอาเปรียบใคร แต่ก็หัวหมอไม่ใช่เล่นนะคะ มาถึงผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายน คนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ นิสัยของเขาก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนใจดีและมักใจอ่อนด้วยค่ะ มีอารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหว ข้อเสียก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยรักษาเวลา แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง และพูดจาขวานผ่าซาก แต่ว่าก็มีความจริงใจกับทุกคนที่คบนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกจริงๆในใจให้ใครรู้ แล้วก็ชอบท่องเที่ยวโลกกว้างเป็นที่สุดเลยค่ะ นิสัยของผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคม คนที่เกิดในเดือนนี้เป็นคนที่มีนิสัยรักสนุก ทำงานหนัก ไม่เคยบ่น แล้วก็เป็นคนที่เห็นใจคนรอบข้าง และไม่ชอบให้ใครมาดูถูกค่ะ รักศักดิ์ศรีเหนือสิ่งอื่นใด นอกจากนี้คนที่เกิดในเดือนนี้ยังมีความสามารถพิเศษคือ เป็นคนที่ปลอบโยนคนเก่งด้วยค่ะ ใครที่ต้องการกำลังใจอยู่ใกล้คนเกิดเดือนนี้ไม่มีผิดหวังแน่ ข้อเสียก็คือ ถ้าโกรธใครแล้วจะโกรธนานค่ะ ยากที่จะทำให้หายโกรธได้ง่ายๆ ท่านที่เกิดในเดือนสิงหาคม ท่านที่เกิดในเดือนนี้นะคะ นิสัยก็จะเป็นคนที่สุภาพ ใจเย็น พูดเพราะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ต้องการด้วยค่ะ พิเศษไปกว่านั้นคือมีพรสวรรค์ในเรื่องงานศิลปะ แต่ว่าเป็นคนที่มีนิสัยหุนหันพลันแล่น ชอบทำอะไรแบบไม่คิดก่อน และก็ยังเป็นคนที่มีความคิดไม่ค่อยเหมือนใคร แต่ดีตรงที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยค่ะ นิสัยของผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน คนเกิดเดือนกันยายนเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบมีแบบแผนนะคะ ชอบการเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่อยู่เสมอ และมีความใฝ่รู้ ฉลาดหลักแหลม ข้อดีของคนเกิดเดือนนี้ก็คือเป็นคนที่ไว้ใจได้ และเก็บความลับเก่ง ทั้งยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ คือเป็นคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์ และชอบตอกย้ำจุดอ่อนของคนที่ด้อยกว่าค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในเดือนตุลาคม คนเกิดเดือนตุลาคมเป็นคนรักตัวเองมากเป็นพิเศษ สามารถทำทุกอย่างได้เพื่อตัวเอง ตระหนี่ รู้จักใช้เงิน แล้วก็เก็บเงินเก่ง ข้อดีคือเอาใจใส่ใจห่วงใยคนอื่นค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หลอกลวงไม่โกหกใคร ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่มีสัมผัสวิเศษ แล้วก็เชื่อคนง่าย ก็เพราะเหตุที่เชื่อคนง่ายนี่ก็จึงทำให้อาจโดนหลอกได้ง่ายๆด้วยค่ะ นิสัยของท่านที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน ท่านที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นคนที่ฉลาด หัวไว และก็จะมีไอเดียดีๆใหม่ๆมากมายอยู่ในหัวค่ะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดี และมีเพื่อนเยอะ แต่ตัวเองพูดน้อยนะคะ ค่อนข้างประหยัดถ้อยคำ คนคนนี้มักจะมีเป้าหมายในชีวิตและไม่คิดยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ค่อยโกรธใคร แต่โกรธทีก็รุนแรงเหมือนระเบิดลงค่ะ มาถึงเดือนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ท่านที่เกิดในเดือนธันวาคม คนที่เกิดในเดือนธันวาคมมีนิสัยเป็นคนรักการแข่งขัน และมีความพยายามในการเอาชนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ แต่ก็ชอบที่จะเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง จะมีความสุขเวลาที่ได้เป็นจุดศูนย์กลางในทุกๆเรื่อง นอกจากนี้คนเกิดในเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเจ้าแห่งเหตุผลอีกด้วยค่ะ ใครที่ได้อยู่ใกล้คนที่เกิดในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีความสุขค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ เป็นไงคะ ลองสำรวจดูแล้วตรงกับตัวเองบ้างหรือเปล่า หรือว่าเอาไปสังเกตคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ คลิปนี้ป้านวลก็มากันสั้นๆ ก็หวังว่าจะชอบกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามค่ะ สำหรับท่านที่ชอบป้านวลหามาเล่าก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงและคลิปป้านวลหามาเล่าได้ในตอนต่อๆไปนะคะ วันนี้ป้านวลก็ลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ